นะครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับจะไปพูดคุยกันเรื่องข้อห่วงใยของเยาวชนไทยว่าอาจจะไปติดกับดักทางจริยธรรมในโลกยุคเมตาเวิร์สขึ้นมาก็ได้นะครับจะมีวิธีการในการดูแลป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์ไพเราะมากเจริญรองคณบดีวิทยาลัยศาสนศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในช่วงเล่าอนาคตครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์นะครับจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมรายการย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับ ท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับท่านสามารถเข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้สามารถเข้าไปร่วมได้ทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ จี เอส บี for บี ซี จี Economy นะครับซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่จะ สนใจธุรกิจการเกษตรในสมัยใหม่นะครับไม่มีการจำกัดวงเงินสินเชื่อส่วนดอกเบี้ยนั้นจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีในช่วงสองปีแรกนะครับแล้วก็ระยะเวลาการชำระคืนมีระยะเวลานานสิบปีนะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ จี เอส บี for บี ซี จี Economy นะครับซึ่งเหมาะสำหรับคนที่สนใจธุรกิจการเกษตรในสมัยใหม่นะครับซึ่ง วงเงินนั้นจะไม่มีการจำกัดวงเงินสินเชื่อส่วนอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีในช่วงสองปีแรกนะครับส่วนการผ่อนชำระมีระยะเวลานานสิบปีด้วยกันครับนี่เป็นข้อมูลนะครับ ส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อ จี เอส บี for บี ซี จี Economy นะครับซึ่ง ธนาคารออมสินได้ออกสินเชื่อดังกล่าวมาแล้วก็เป็นสินเชื่อที่เหมาะสำหรับธุรกิจการเกษตรสมัยใหม่เนี่ยนะครับคำถามคือว่าสินเชื่อนี้มีระยะเวลาการชำระคืนนานกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยนะครับ ธนาคารออมสินครับนำเสนอสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพผู้ประกอบการรายย่อยและผู้ขับขี่รถสาธารณะนะครับโดยมีวงเงินเริ่มตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทจนถึง สามแสน บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย อยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีตลอดอายุสัญญาและก็ระยะเวลาการชำระคืนนานห้าปีนะครับปลอดชำระ เงินต้นและดอกเบี้ยในช่วงหกงวดแรกหรือว่าหกเดือนแรกนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนเพื่อยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวผ่านทางเว็บไซต์ ของธนาคารออมสินได้แล้วนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับหมดเขตวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้หรือจนกว่าจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมนะครับจะดำเนินการ หรือย้ายไฟเบอร์ออปติกบริเวณด่านสุขสวัสดิ์นะครับในโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานครด้านตะวันตกสัญญาที่สามนะครับโดยจะดำเนินการในระหว่างวันที่สิบเก้ามิถุนายนถึงวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนี้ ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้ทางไม่สามารถ ที่จะ เติมเงิน Easy Pass แล้วก็ไม่สามารถชำระค่าผ่านทางด้วยระบบ อี เอ็ม วี ได้นะครับทั้งบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษสุขสวัสดิ์และด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษดาวคะนองนะครับในช่วงระหว่างวันที่สิบเก้ามิถุนายนจนถึงยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึงเวลา ห้านาฬิกานะครับและก็ยังไม่สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ฉุกเฉินบนทางพิเศษเฉลิมมหานครช่วงตั้งแต่สะพานพระรามเก้าถึงทางลงดาวคะนอง ในช่วงระหว่างวันที่สิบเก้ามิถุนายนจนถึงวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนช่วงระหว่างเวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีถึง ห้านาฬิกา ได้นะครับ ซึ่งการทางพิเศษต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ร่วมจัดตั้งบริษัทมีที่มีเงินจำกัดนะครับโดยมีการตั้งเป้าหมายที่จะให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และประชาชนทั่วไปให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงิน ทุนที่มีต้นทุนถูกได้นะครับแล้วก็มีเงื่อนไขการขอสินเชื่อที่เป็นธรรมโดยธนาคารออมสินจะทำหน้าที่ปล่อยสินเชื่อนะครับซึ่งคาดว่าจะสามารถตั้งบริษัทให้แล้วเสร็จพร้อมกับเปิดให้บริการได้ในไตรมาสที่สามนี้นะครับพร้อมๆกับจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อที่ดินอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ระหว่างร้อยละเจ็ดถึงร้อยละเก้าหลังจากนั้นก็จะขยายผลไปทำธุรกิจขายฝากภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับก่อนที่จะยื่นขอใบอนุญาตเพื่อประกอบธุรกิจนันแบงก์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อทำธุรกิจสินเชื่อบุคคลต่อไปโดยมีการตั้งเป้าหมายว่าปีแรกเนี่ยของการดำเนินการนะครับจะสามารถปล่อยสินเชื่อได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับพลอากาศโทธนพันธ์ หร่ายเจริญกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับด้านกิจการกระจายเสียงหรือว่ากสทช.ด้านกิจการกระจายเสียงนะครับ ได้มีการเชิญผู้แทนสมาคมและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงไปร่วมหารือเพื่อรับทราบการดำเนินงานรวมทั้งข้อเสนอแนะก่อนที่จะนำมาใช้เป็นข้อมูลสำหรับการดำเนินการจัดทำแผนงานหรือว่ารถแมพการนำกิจการกระจายเสียงไปใช้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนนะครับซึ่งที่ประชุมได้มีข้อเสนอแนะสำคัญสำคัญหลายประการด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมผู้ประกอบกิจการมากกว่าการกำกับดูแล การกระจายการให้บริการไปสู่ส่วนภูมิภาค ทั้งการออกใบอนุญาตและการตรวจเครื่องส่งวิทยุนะครับ การกำหนดกำลังส่งและความสูงของเสาอากาศเดิม และการประมูลคลื่นที่ไม่อยากจะให้มีการประมูลคลื่นสำหรับกิจการกระจายเสียงวิทยุชุมชนประเภทบริการธุรกิจนะครับ ซึ่งในสัปดาห์หน้านี้ก็จะมีการเชิญผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงคลื่นหลักๆเนี่ยไปร่วมให้ข้อคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะด้วยนะครับ พร้อมกับจะมีการลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมผู้ประกอบการด้วยตนเองทั้งสี่ภาคนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าอนาคตเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์ไพเราะมากเจริญนะครับ รองคณบดีวิทยาลัยศาสนศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เรื่องของกับดักทางจริยธรรมกับเยาวชนในโลกยุคเมตาเวิร์สนะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณพีรพัฒน์
ครับ ครับ อาจารย์เป็นห่วงแล้วฮะ
คือจริงๆมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากังวลน่ะนะคะ เพราะว่าหากเราพูดถึงคำว่า
อืมครับ
Metaverse เนี่ยตอนนี้ถ้าคนเรื่องรุ่นรุ่นเรานะคะ generation อย่างรุ่นสักสี่สิบห้าสิบก็อาจจะยังพอไม่เห็นภาพชัดเจนแต่เด็กรุ่นใหม่เขาเติบโตมันมีความเป็น
ครับ ฮะ
native อะค่ะคือเขาเติบโตมากับเทคโนโลยีเลย
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยจากที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ยุค Metaverse เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มองเห็นปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนของเราและที่เราก้าวตามไม่ทัน
ครับ
แต่พอเข้าไปสู่ Metaverse เนี่ยมันเป็นโลกเสมือน โลกเสมือนเนี่ยยิ่งจะหนักกว่าปัจจุบันอีก เพราะว่าโลกเสมือนของเราเป็นยังไง
อืม
โลกเสมือนเนี่ยคือ เอ่อเหมือนกับว่ามันเด็กสามารถเข้าไปสร้างตัวตนในโลกเสมือนได้ เขาไม่จำเป็นต้องนำเสนอตัวเอง
ฮะ
เขาปกติเราจะมีเขาอะไรเด็กเด็กปัจจุบันเราจะมีคำเขาเรียกว่า account
Account ก็คือตัวเราใช่ไหม
หลุมที่สร้างขึ้นมา
ฮะฮะ
สร้างเขาสร้างขึ้นมาแต่ว่าเขาไม่เปิดเผยตัวเองใช่ไหมคะเขาสามารถเอาไปแกล้งเพื่อนบูลลี่เพื่อนได้ใช่ไหมคะไปด่าใครก็ได้
ใช่ครับ อืม อืม ฮะฮะ
โดยเอาภาพของคนนั้นคนนี้มาแต่ว่าในโลกเมตาเวิร์สมันก้าวไกลไปกว่านั้นก้าวไกลเพราะแบบว่า
อืม
เขาสามารถเข้าไปอยู่สร้างตัวตนในรูปแบบที่เขาต้องการได้เลยแล้ว เราจะมีทางป้องกันยังไงถ้าเขาใช้ตัวตนในโลกเสมือนนั้นไปทำก่ออาชญากรรมหรือทำเรื่องอะไรที่มันไม่ดีคืออย่างยกตัวอย่างนะคะช่วงที่ผ่านมาสักพักและที่ต่างประเทศมีการถกเถียงกันเรื่องนี้เอ่อเนื่องจากว่ามีมีการใช้เรื่องโลกเสมือนเนี่ยแหละค่ะมันมีเทคโนโลยีของบางบริษัทที่ปล่อยให้ประชาชนได้ใช้นะคะ
อ๋อ ครับครับ ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาใช้ตัวตนในโลกเสมือนของเขาเป็นอวตารของเขาอะค่ะเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็ไปเล่นเหมือนในเกมอะค่ะ
อืม ฮะฮะ
แล้วคนอื่นก็เป็นผู้ชายแล้วเขาถูกเหมือนกับลวนลามลวนลามในตัวตนโลกเสมือนนะคะ
ไม่ใช่ตัวจริงนะฮะ
เขาก็บอกว่าเขา ไม่ใช่ค่ะใช้คำพูดในโลกเสมือนนั่นแหละแต่เขาใช้อวตารเขาเป็นผู้หญิงแล้วอวตารคนอื่นเป็นผู้ชาย
ฮะฮะ อ๋อ
มันก็เกิดข้อถกเถียงกันว่าถ้าแบบเนี้ย เออเขาล่วงละเมิดคือเด็กคือคนที่เป็นผู้หญิงที่ใช้อวตารผู้หญิงเนี่ยเขาบอกเขารู้สึกไม่โอเคนะเพราะว่าเขาถูกใช้คำล่วงละเมิดเหมือนแบบถ้าในโลกจริงที่เราจะไม่พูดกันนะคะ
อ่าก็นึกออกนึกออก
แต่ว่าอันนั้นมันโลกเสมือนไงเขาก็จะรู้สึกเอ๊ะ
ครับครับ
เขารู้สึกแย่แต่ว่า
อืม
เราจะตัดสินยังไงว่ามันผิดหรือมันถูกเพราะว่าอันนั้นไม่ใช่เพราะว่าอย่างตัวตนอวตารของเขาอะถูกตัวตัวตนอวตารผู้ชายอะมาล่วงละเมิดแต่มันเป็นตัวตนใน
นั่นน่ะสิ
เอาโลกอวตารโลกเมตาเวิร์สไงคะ
มันคือมันไม่มีตัวตนจริงๆพูดง่ายๆนะอาจารย์
มันก็เลยเกิดคำถามว่า ใช่ใช่แต่เขาโดนล่วงละเมิดโดยตัวอวตารเขาคำถามคืออย่างเงี้ยผิดไหม
ฮ่าฮ่าครับครับ อืม
เราไม่เคยมีการตั้งคำถามใช่ไหมคะหรือว่าแบบเนี้ยคือต่อไปเด็กเขาอาจจะเข้าไปสู่เขาอาจจะมีอวตารมีตัวตนคือมันมองว่าไกลตัวไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ในต่างประเทศเนี่ย
ครับ
มีการถกเถียงเรื่องจริยธรรมในเชิงเอทิกในเชิงไอทีแบบนี้อย่างค่อนข้างมากนะคะเพราะว่ามันนำไปสู่ปัญหาหลายๆอย่างแล้วกฎหมายมันตามไม่ทัน
อืม ครับ
แล้วมันก็ไปสู่พื้นฐานการพูดคุยกันเรื่องเชิงจริยธรรมแล้วก็เรื่องสิทธิเรื่องอะไรต่างๆมากมายแล้วเขามองว่ามันจะนำอาจจะนำไปสู่อาชญากรรมอื่นๆตามมาได้
อืมอืม
ขณะเดียวกันไม่ใช่เชิงแค่จริยธรรมแต่ว่านำไปสู่ปัญหาอื่นๆตามมาเช่นเอ่อการพัฒนาตัวตนของมนุษย์ของเด็กคนหนึ่งที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่
ครับ
เขาจะพัฒนายังไงถ้าเขาไปอยู่ในโลกเมตาเวิร์ส เราจะมีวิธีควบคุมป้องกันยังไง
อืม
โดยตอนเนี้ยแค่ยังไม่เข้าสู่โลกเมตาเวิร์สเรายังตามโลกของเด็กรุ่นใหม่ยังไม่ค่อยจะทันนะคะเพราะว่าอย่างเช่นการไซเบอร์บูลลี่อย่างวันนี้นะคะเป็นวันหยุดการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์โลกนะคะ
ครับ วันนี้แหละฮะ
เรา ใช่ใช่ค่ะวันที่สิบเจ็ดเนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับครับ
เออเป็นวันนี้เป็นวันสำคัญเนี่ยแต่ว่าในประเทศไทยอ่ะเรามีสถิติว่าเราเป็นประเทศน่าจะอยู่ลำดับสองของโลกมั้ง
อืม
ที่มีการกลั่นแกล้งบูลลี่กันเยอะมาก เราไม่ได้มีกฎหมายเข้าถึงหรือว่าเรายังไม่ได้ตระหนักหรือเห็นความสำคัญของการ ใช้สื่อเทคโนโลยีหรือสื่อต่างๆเข้ามาใช้ในการก่ออาชญากรรมหรือการสร้างปัญหาเชิงจริยธรรมหรือการบูลลี่กันอะไรเงี้ยซึ่งเหล่านี้มันนำไปสู่ปัญหาในเชิงสุขภาพจิต
ครับ
ของประชาชนนะคะ โดยเฉพาะเยาวชนที่จะถูกพัฒนาขึ้นมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอนาคตของชาติที่เขาจะต้องมาพัฒนาประเทศนี้ต่อ
อืม
เมื่อเยาวชนมีปัญหาด้านสุขภาพจิตเยอะ เออมันก็นำไปสู่ประเด็นปัญหาอื่นในการที่เขาจะดึงศักยภาพเข้ามาใช้ในด้านอื่นมันก็ลดมันมันถูกลดทอนนะคะ
ครับ
พอมันถูกลดทอนเสร็จเรามองโลกใหม่ว่าเอ๊ะเราเด็กของรุ่นลูกรุ่นหลานเราจะไปเติบโตอยู่ในโลกเมตาเวิร์ส เขาจะทำอะไรให้กับโลกนี้ได้มั่งในเมื่อตัวเขายัง ขาด ปัญหายังแบบยังไม่ยังไม่ถูกพัฒนาด้วย ถูกเตรียมความพร้อมอะค่ะ
อืมอืมอืมครับครับ
ความว่าเตรียมความพร้อมในที่นี้หมายถึงความเตรียมความพร้อมในการเข้มแข็ง ความเข้มแข็งในเชิงจริยธรรมและเชิงคุณภาพจิตใจของเขานะคะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เมื่อเราไปติดอยู่กับไอทีมากๆอ่ะบางทีถ้าเราสังเกตเอาตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะก็อย่างเช่นเราจะเห็นมีเทรนด์เทรนด์อะไรบางอย่างที่ผ่าน
ครับ
ไอ จี ผ่าน Facebook แล้วเด็กเขาจะทำตามกันหมด
ครับ
นะคะเอาอย่างง่ายๆอ่าอย่างเช่นสมมุติว่าถ้ามีเราฮิตคนผิวขาว
ก็จะไปขาวหมดเลย
ก็จะขาวกันหมดเลยขาวแบบ
อ๋อแบบเว่อร์ๆนะฮะ
ขาวแบบว่ายอมที่จะใช้ไฮเตอร์ใช่ค่ะยอมใช้ครีมผสมไฮเตอร์หรือครีมที่ไม่มีอย.มาทาก็ได้แบบนี้ค่ะ
อืม อาจารย์เราเรา
อันเนี้ยกำลังบ่งบอกว่ามันไม่มีภูมิป้องกัน
นั่นนะครับเนี่ยโอ้โหภูมิคุ้มกันผมจะถามอาจารย์พอดีว่าภูมิป้องกันที่ว่าเนี่ยเราเราจะสร้างได้ยังไงเพราะว่าลำพังเราจะบอกว่าไปออกกฎหมายผมเกรงว่าอย่างที่อาจารย์บอกคือมันจะตามไม่ทันเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าจะสร้างยังไงให้มันเกิดภูมิป้องกันที่ว่านี้ขึ้นมาฮะอาจารย์ฮะ
คือทุกภาคฝ่ายต้องทำไปด้วยกันค่ะคือจริงๆอ่ะกฎหมายก็จำเป็นในแง่หนึ่งเพราะว่าการออกกฎหมายมันจะทำให้เห็นประชาชนเห็นความสำคัญและมันเป็นการป้องปรามนะคะ
ครับ ฮะ ครับครับ
แต่ว่าการพัฒนาที่สำคัญคือจะต้องสร้าง self-esteem ให้เด็ก ให้เด็กเห็นคุณค่าในตัวเองยิ่งโลกยุคใหม่เนี่ย
อืม
ถ้าจำไม่ผิดอ่านวิจัยมาเมื่อสองสามวันก่อนเขาบอกว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยเอาชีวิตไปฝากไว้กับอินเทอร์เน็ตในแง่ที่ว่าเพื่อนทำอะไรแล้วถ้าตัวเองไม่ได้ทำตามแล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้รับความสนใจพอฉันไม่ได้รับความสนใจแล้วคือฉันไม่มีตัวตนโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นนะคะคือวัยรุ่นน่ะทำโดยธรรมชาติของเขาอ่ะเขาต้องการที่จะมีตัวตนและได้รับการยอมรับอยู่แล้วนะคะทีเนี้ย
อ๋อ ครับ อืม ครับ
สื่อที่ถูกผลิตออกมาไม่ใช่สื่อสิมันต้องเปลี่ยนละมันต้องเป็นแบบโลกไอทีที่เขาทุกคนสามารถเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้อ่ะ
คอนเทนต์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่การคอนเทนต์เนี่ยคือ โดยจริงๆแล้วอ่ะเรารัฐอาจจะไม่สามารถเข้าไปควบคุมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าการผลิตสื่อคอนเทนต์ที่น่าสนใจและช่วยสร้างแนวทางหรือวางวิถีทางที่เราอยากให้เยาวชนเป็นไปเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
อันนี้เป็นภาคภาคใหญ่นะคะแต่ว่ากลับมาถึงตัวเยาวชนเองเนี่ยโรงเรียนพ่อแม่ครอบครัวจะต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า
อืม ครับ
self-esteem คือการสร้างให้เขาตระหนักถึงคุณค่าในตัวเอง
ครับ
คำว่าตระหนักถึงคุณค่าในตัวเองหมายความว่าแม้เขาจะแตกต่างแต่เขาต้องภูมิใจในความแตกต่างนั้น ถ้ามันไม่ได้ไปละเมิดคนอื่นนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าเด็กเรียนห้องหนึ่ง
อืม ครับ
คุณครูอาจจะไม่จำเป็นต้องบอกว่า อ่าหนูเรียนเก่งคนนี้เรียนเก่งก็หนูเอเรียนเก่งมากเลยแต่หนูกอไก่เรียนไปนั่งอยู่หลังห้องเรียนไม่เก่งเราไม่จำเป็นต้องพูดแบบนั้นแต่เราอาจจะสอนเด็กว่าให้มองเด็กที่เราสอนนะคะเราอาจจะมองให้เขามองว่าเออ เอ เนี่ยเรียนคณิตเก่งนะส่วน บี เนี่ยคัดไทยเก่ง
อืม
ซี เนี่ย เป็นคนร่าเริง
เออบุคลิกเฉพาะของเขาอ๋อ
แล้วเราทุกคนก็มารวมใช่ใช่แล้วเราทุกคนนะพอมารวมกันน่ะเราได้สร้างห้องเรียนที่มีความสุขคือถ้าเราปลูกฝังอะไรแบบนี้ค่ะเด็กเขาจะรู้สึกว่าไอ้ความเขาไม่มีจุดด้อยอ่ะเขามีจุดเด่นของเขาในแต่ละคนแล้วจุดเด่นเขาไม่จำเป็นต้องเหมือนเพื่อนเพราะว่าจุดเด่นของเขามันมาเติมเต็ม
ฮะ อืม
แต่ละชิ้นส่วนในสังคมหรือในครอบครัวในห้องเรียนของเขา
ครับ
แล้วมันทำให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันอันนี้ต้องเป็นการปลูกฝังตั้งแต่ครอบครัวและโรงเรียนค่ะแต่ว่าปัจจุบัน
โหอาจารย์
ค่ะ
คือกำลังกำลังหลับตานึกถึงภาพมันมีข่าวกันมาก่อนหน้านี้ชิ้นหนึ่งบอกว่าเอ่อโรงเรียนบางแห่งเนี่ยเขาไม่ได้ติดป้ายหน้าโรงเรียนว่าเด็กคนนี้สอบเข้าคณะนู่นคณะนี่อะไรทำนองเนี้ยนะฮะอาจารย์ เอ่อวิธีการแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นการทำให้เด็กเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกขึ้นมาหรือเปล่าว่าแหมมันถ้าอยากจะมีชื่อเสียงติดป้ายหน้าโรงเรียนมันก็ต้องเข้าคณะนี้ให้ได้อะไรอย่างนี้มันจะเป็นการเติมช่องว่างหรือว่าเป็นการถ่างช่องว่างออกไปมากขึ้นไหมอาจารย์นะ
ค่ะ คือจริงๆอ่ะเราสอนเด็กคือจำได้ว่ามันเคยมีในสื่อโซเชียลครั้งหนึ่งที่คุณครูคนหนึ่งที่บอกว่าเด็กได้ได้อะไรนะเก่งทั้งห้องได้รางวัลที่หนึ่งทั้งห้อง
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
คล้ายๆแบบนั้นนะคะคือคุณครูจะต้องเปลี่ยนวิธีการนิดนึงแบบว่าคือเข้าใจว่าคือถ้าเราพูดนะคะอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นสมมติว่าถ้าเรามีแพทย์แต่ถ้าเราไม่มีคนเก็บขยะสังคมมันจะแบบอยู่อย่างสงบได้ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ มันก็เละหมดสิฮะ ไม่ได้ใช่
ใช่ใช่คือตรงเนี้ยเราจะต้องช่วยกันปลูกฝังแล้วเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยน mindset มุมมองของเด็กทั้งหมด
อ๋อ ครับ
ไม่ได้บอกว่าเด็กเก่งไม่ดีนะคะหรือเด็ก
ฮ่าฮ่า
ไม่นั่นดีแต่ว่าเราต้องชี้ให้เด็กเห็นว่าบนโลกนี้มันมีความแตกต่างหลากหลายไม่ใช่แค่เรื่องอาชีพ
อืม
มันเป็นเรื่องทั้งความสามารถรวมทั้งบุคลิกภาพรูปร่างหน้าตา
ครับ
สีผิวความเชื่อทุกคนแตกต่างกันแต่ถ้า เอ่อความแตกต่างนั้นมันไม่ได้เป็นปัญหาในการอยู่ร่วมกันเราสามารถอยู่ร่วมกันได้แล้วก็ชูจุดเด่นของแต่ละคนมาช่วยกันสร้าง
ครับ
ห้องเรียนที่เริ่มจากเล็กๆนะคะเริ่มเริ่มสร้างจากห้องเรียนที่สงบสุขหรือถ้าอยู่บ้านเราอาจจะบอกว่ามีลูกเอ่อลูกคนนี้พี่พี่เรียนไม่เก่งหรอกแต่ว่าพี่ทำงานบ้านเก่งมากเลยส่วนน้องอีกคนนึง
อ๋อ
เป็นคนที่ทำให้เอ่อพูดเก่งแล้วบ้านคนในบ้านรู้สึกมีความสุขเวลาเราก็ชี้ให้ลูกเห็นว่าเห็นไหมพอทุกคนมาอยู่รวมกันเราก็มีความสุขแต่ว่า เราทุกคนไม่ต้องทำงานบ้านเก่งเหมือนกันเราทุกคนไม่ต้องพูดเก่งเหมือนกันใช่ใช่ค่ะเราพยายามชูจุดเด่นของแต่ละคน
อย่าไปเปรียบเทียบอะนะฮะ อืม ครับ
ของเด็กแต่ละคนขึ้นมาพอเขาเห็นว่าเออแต่ละคนเขาคือเขาไม่ใช่เขานั่งเรียนเขาอาจจะเรียนไม่ได้ แต่ว่าเขาทำเขามีน้ำใจกับเพื่อนนะนั่นคือจุดเด่นของเขาแล้วพยายามชูจุดนั้นขึ้นมาเขาจะตระหนักว่าเขาว่ามีตัวตนและมีคุณค่า
ครับ อ๋อ ไม่ต้องไปอยู่ในโลกเมตาเวิร์สที่วิจารณ์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้อ๋อเข้าใจแล้วอืม
อยู่ในสังคม ใช่ พอ พอเราถูกพัฒนาขึ้นมาใช่ไหมคะเด็กจะเติบโตด้วยความรู้สึกว่าเขามีคุณค่าเมื่อเขามีคุณค่าปุ๊บเมื่อมีคนมาบอกเหมือนกระแสออกไปว่าเอ้ยเราต้องขาวนะแต่เขาภูมิใจในความเป็นแบบเออก็ฉันสีผิวแบบนี้ไม่เป็นไรฉันคือความแตกต่างฉันมีความสุขกับตัวฉันเองอย่างเงี้ยถ้าเราสร้างแบบเนี้ย
ครับ เออดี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 
เด็กทุกคนจะมีภูมิคุ้มกันเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นแต่ว่า
ครับ
เราก็ใช้วิธีการสร้างสังคมผลิตคอนเทนต์ที่มันสร้างคุณภาพกับสังคมและมีความน่าสนใจเข้าไปด้วยนะคะ
ครับ
มันก็จะผนวกหลากหลายเอ่อเขาเรียกว่าอะไรหลากหลายภาคส่วนรวมแรงกันเข้าไป
อืม ครับ
นะคะ
ครับได้ครับแหมเยี่ยมเลยอาจารย์
ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ขึ้น
ครับอ่ะจะได้เวลามีจำกัดไว้โอกาสหน้าคุยกันใหม่สักรอบสองรอบนะครับอาจารย์ครับเรื่องนี้น่าสนใจนะฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ไพเราะมากเจริญนะครับรองคณบดีวิทยาลัยศาสนศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเรื่องของกับดักทางจริยธรรมในโลกยุคเมตาเวิร์สสำหรับเยาวชนนะครับเอาเป็นว่าพยายามสร้าง ให้เกิดภูมิคุ้มกันที่ดีกันแล้วกันนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นอีก คนอีกบุคลิกหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ในใจนะครับจนกว่าจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นซึ่งมันไม่ควรนะฮะ เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังนะครับว่า ธนาคารออมสินได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ จี เอส บี ฟอร์ บี ซี จี Economy นะครับซึ่งเหมาะสำหรับเป็นสินเชื่อที่เหมาะสำหรับการนำไปใช้ในธุรกิจการเกษตรสมัยใหม่เนี่ยนะครับ สินเชื่อนี้จะไม่มีการจำกัดวงเงินสินเชื่อแล้วก็อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีในช่วงสองปีแรกนะครับ คำถามคือว่ามีระยะเวลาการชำระคืนนานกี่ปีคำตอบคือสิบปีครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้านะครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเคยครับในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนวันนี้ลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ